สวัสดีครับพบกับผมเจมส์ที่ดินทองเมืองโคราชนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดินแปลงนี้นะครับผม ตั้งอยู่บ้านดอนเตดีตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าของเขานะครับจะติดถนนลาดยางนะครับตามคลิปเลยนะครับผม แนวเขตด้านหน้าของเขานะครับจากจุดนี้นะครับ ไป ตามแนวที่มองเห็นด้านหน้านะครับ ก็มีขนาดความกว้างห้าสิบสี่เมตรติดถนนลาดยาง ที่ดินนะครับจะมีขนาดเนื้อที่ สิบห้าไร่สองงานสิบหกตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ลดราคานะครับ จากไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับเหลือเพียงไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับผม ที่ดินนะครับทำเลดีบรรยากาศดีนะครับผม เงียบสงบนะครับ จะเหมาะแก่คนสำหรับไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ไม่ชอบความวุ่นวายชอบความเงียบนะครับ มาสร้างบ้านนะครับทำสวนเกษตรนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับผม ที่ดินก็จะตั้งอยู่ ตำบลบัลลังก์นะครับผมอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะอยู่ห่างจากอ่างเก็บน้ำลำเชิงไกรนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนะครับน้ำประปาไฟฟ้านะครับยังไม่มีนะครับผม จะอยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม เราก็สามารถใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับใช้แทนไฟไฟบ้านได้นะครับผม และยังสามารถขุดบ่อเล็กๆไว้สักลูกนะครับไว้เก็บน้ำนะครับไว้ใช้ทำเกษตรนะครับผม ก็ได้นะครับผมขุดบ่อไว้สักลูกนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับกำลังมองหาที่ดิน เหมาะ แก่การทำเกษตรนะครับผมสร้างบ้านสวนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะมากนะครับ หากลูกค้านะครับสนใจอยากจะนัดชมที่ดินนะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ บอกเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม ถนนหนทางก็สะดวกนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีน้ำมีไฟนะครับ แต่ก็สมกับราคานะครับ ผมเพียงไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับ ลดจากราคาเดิมนะครับ ไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับผม หรือลูกค้านะครับ ชอบเก็บสะสมที่ดินนะครับ ไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับกับผมและทีมงานขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ